โอ้
อุ้ย
เค้กไอรอนแมน
ไอ้โอเค มันเอาสี
คุณเอาไหนลูก
นี่เอานี้
อันนี้คืออะไรครับ
อาอาจารย์ไม่กล้า
อเมริกา
อัปตันอเมริกา
เอาไอ้แม่
อ่ะ
โอ้
ขอบคุณครับไปยังลูก
พี่คิดว่าจะเอาสไปเดอร์
เอาไม้มาให้ให้อาปูก่อน
กายพี่คิดว่าจะเอาไอรอนแมนอ่ะ แล้วกายไปแย่งพี่ได้ยังไง
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกมีตั้งหลายตัว
เอาเลยลูกเลยลูกครับโอ้กัปตันอเมริกา
อ่า เอา เอาเลยค่ะ
ครับ โอ้ ไหนขอดูหน่อย
โอ้ไอ้
ขอดูหน่อย
แมน
ร้อนลูก
ว้าว กัปตันอเมริกา
อืม
ของสกายเป็นตัวอะไรครับ
มันเป็นน้ำตาล
สกายของสกายเป็นตัวอะไรไหนดูดิ
ไอแมน
โอ้ไอรอนแมนก็มา
ใช่แต่ว่าหนู
ว้าวปาดเป็นตัวอะไรลูกปาด
เดียว
ปาดตัวอะไรอ่ะ
ลองชิมก่อน
โอ้ยลองชิมทุเรศกินหมดถ้วยเลยเหรอ
ปาดเป็นสไปเดอร์แมนไง
นี่ของอันนี้เอาไหมเอายกมาเอาแม่ยกให้
ปาดเป็นสไปเดอร์แมน ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
โอ้เออ
โอ
นี่ทอ้
อ้า
ง
น้าปูจริงเลยหน้าตาปูเลย
ว้า ว ตาตาโบเลย เย
อร่อยไห้มกินเลย เอากิน
อ้าว ลุย
มี
นี่ไง เอากินเลยกินได้นะกินได้
มี มีที่เด็ด
กินได้ลูกกินได้ กินได้เลยกัดเลยกัดมันเป็นน้ำตาล
โอ้ช้อนยังไงวะ
เอ อกัดเข้าไป
ทำไมครับ เช็ดมือเหรอ
ช้อน
อ๋อช้อน
ช้อน นี่ไงลูกอุ้ย
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงก็มือ
โอ๊ย
มือตัวเองถืออยู่นี่ไงเว้ยหาช้อนไม่
โอ้โห
มันหาแต่กินได้มันเป็นน้ำตาล
เจอ
เออ มันเป็นครีมเหนียวเหนียวๆเออ
ขมขมอ่ะ
รสชาติเป็นไง สกายรสชาติมันเป็นไงลูก
อะไร
อร่อยเหรอ
โอ้ ขอพี่ขอ
มันเหมือนนมอ่ะ
ขอพี่ขอหัก
เออช็อกโกแลตอืมกินเลยอร่อยไหม
นั่นแหละหนูกินไปหมดแล้ว
โอเคกินเลยลูก
เออ
อร่อย อร่อย
น้ำน้ำน้ำต่อ
อร่อยอะ
ของให้มาห้องพี่
ไปลูก